ฮะ
ใช่เหรอมีปืนเหรอ
สภาลอง ลองดูก็ได้ครับ ว่า
เช็คในตัวผมหน่อยดิผมมีปืนปะ ทีซีเช็คในตัวผมหน่อยผมมีปืนเปล่าผมแค่คนตอกต่อยอะครับ
ครับผม
จะมาเป็นรุ่นรุ่นใหญ่อะไรครับเนี่ย
พี่ลิน
ไม่ครับผมผมไม่ค้นครับ
จะถือปืนตลอด
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องค้นหรอกครับหมายถึงว่าทีซีเอาไงต่อครับอันนี้คือเขาก็ยอมรับแล้วว่าอยู่ทางการ
อ่ะคือในกรณีที่เขาอยู่ไม่ถึงสิบคนเนี่ยก็ มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่ที่ อ่า ที ซี เรียกนะครับ
ครับ
ครับผมเริ่มเรียกประมาณหนึ่งทุ่มสิบ
ก็ไม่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 ทราบเหมือนกันครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรยังไง
ฝากฝากไปแจ้ง
ก็ยังไงก็
เพื่อนๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวทักโทรทักคุยกับหัวหน้าแก๊งผมได้เลยครับมัน อันนี้มันไม่ได้มันเกินหน้าที่ที่ว่าผมจะมานั่ง
อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ถือว่าผมแจ้งอ่ะผมเจอทากาเย็นแล้วถ้าประกาศแล้วอาจจะไม่เห็นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ยคือเราเจอกันแล้วผม
ตัดสิใจ
บอก ให้เราไปบอกต่อแล้วกันครับเพราะว่าผมโทรไปยังไงก็
บอกเองเลยครับ
ไม่มีคนรับ
บอกบอกเองเลยครับบอกเอง ดีที่สุดครับ
ผมติดต่อเขาไม่ได้จะบอกยังไงครับ
ก็รอติดต่อเขาได้ก็บอกเขาอะครับ
ติดต่อไม่ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องไปโทรตามพวกคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ก็รอติดต่อเอาดีครับแล้วผมจะติดต่อเขายังไงคุณยังติดต่อไม่ได้แล้วผมจะติดต่อเขายังไงครับ
อันนี้ผมผมไม่ทราบนะครับมันเป็นหน้าที่ของแก๊งพวกคุณเอง ก็ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงพรุ่งนี้ไม่เกินหนึ่งทุ่มสิบเอ็ด
ผมก็ติดต่อได้ก็ผมก็แค่ดักแชทบอกแค่นั้นเองเขาไม่รู้ว่าเขาจะมาดูตอนไหนอะไรยังไงก็ตามนั้น
มาติดต่อ อ่ะแล้วแล้วแต่ครับผมไม่ได้ว่าครับก็แค่ต้องการคนตัดสินใจได้คนหนึ่งในการคุย story
อ่าทีซีถามนิดนึงครับถ้าอย่างนี้ต้องเขาต้องเปลี่ยนชุดไหมครับ
เอ้ยทีซีผมจะบอกว่ามันมีเรื่องกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทำไมเขาเปลี่ยนชุดหนีได้ครับ
ตามมา
ทั้งที่มันมีเรื่อง
ตามมาหน่อย
เฮ้ยเอาเอามาดิเอามาดิเอามาก่อนดิ เฮ้ยเฮ้ยตามมาดิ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 
กระเทือมันดีกระเทือมันดี
ฮะ
โอ้ยขยะ
รถอยู่นี่นี่ไปใส่กรอบมา
ไปไปไปเอาไอ้เหี้ย
ไปไหนไปไหน
ตากระเย็นหนีแล้วน้อง
ไปเออกำลังไป
เมื่อกี้ทากาวใช่ไหมนี่ไงพี่ดาเอาพี่ดาไปด้วยดินี่หลัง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 พี่โปหลัง
ไปก่อนไปก่อน
ที่แก่วี
ฮัลโหลมันมันอยู่ไหนตอนนี้มันอยู่ไหน
ไอวีไงร้านส้มร้านส้มร้านกิจร้านกิจร้านกิจ ไอ้เหี้ยแก่ไกลแล้วไอ้เหี้ย รถมันแรงอ่ะสามห้า
เนี่ยแข่งเรื่อย
ๆไหนเราไม่รู้อะพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครขับรถไอ้พี่แจ็ควะ สีขาวปะใช่ปะ
ตีด้วยไอ้เหี้ย
มันรถอะไรมันรถอะไรมันใช้รถอะไรมันใช้รถอะไร
อาสามห้าสีดำอาสามห้าสีหายไปแล้วหายไปแล้ว
สีดำใช่ไหม
ใช่ปะ
น่าจะออกนอกเมืองไปแล้วอะไม่รู้อะ
สีดำใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มึงรออีกตัวนึงอ่ะหน้าที่สี่มึงรออีกตัวนึง
ไม่เดี๋ยวผมไปคุยกับทีซีแป๊บเพื่อนคือมันมีเรื่องกับเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมันใส่สูทมันถอดสูทหนีได้ด้วยเหรอวะ ทั้งๆที่มันมีเรื่องอะไรนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแก่วีมันตีมึนนะไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วสภาสภาเรียกก็ไม่มาไอสัตว์มันเล่นอะไรของมันวะสภาเรียกก็ไม่มาตามที่สภาเรียก
รอรออีกตัวหนึ่งก็ได้อีกตัวหนึ่งที่อยู่
อย่างนี้เหมือนมันขอเรียกว่าอะไรเหมือนมันเบรกเลยนะเว้ยจริงๆอะ
ไม่ไม่ไม่เราก็ไม่มาตอนนั้นไม่เป็นไรพี่ปล่อยไป
เวลานอกทำการไงอันนี้เวลาทำการอะ
วันนี้ก็พี่แจ็คก็บอกพี่มาอยู่เมื่อวานอ่ะพี่แจ็คบอกว่าเรามีเรื่องกันอ่ะคือมันมันเปลี่ยนสูตรหนีไม่ได้นะพี่แจ็คบอกเมื่อวาน
ได้นะครูถ้าจะไม่จบ
ทำอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้ยเฮียห้องผมไม่อยู่
แต่ อิงตามกฎประเทศด้วยนะครับระวังด้วยเด้อ
มึงว่าเนียนปะเข้าไปยืนเปิดตู้กูขับ
รอไอ้เหี้ยเนี่ยน่ะ
ไอ้เหี้ย
ยืนมือคุยเลย
กูขับวนไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เหรอ ที จี วาย ใช่ปะเหี้ยนี่ปะ
ไม่ได้เหม่อครับยืนฟังอยู่
มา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 
เรียกเพื่อนอีกมาได้ปะเรียกมาได้ปะ
มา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 
เล่นมาเล่นมา
ไปเรียกหัวแก๊งพวกมึงมาหน่อยได้ไหม
เล่นไหมเล่นปะเล่นปะเล่นปะ
หนูเอ้ย
เล่นไหมหนุ่ม
เฮ้ยมึงหนีไปไหนวะพวกมึงหนีไปไหนวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเชิญออก
เชิญเชิญ
เดี๋ยวเรื่องค่าปรับค่าปรับเดี๋ยวจะ
เชิญ เล่นปะ
ยาวครับ
เล่นปะเฮ้ยเฮ้ยเล่นปะเฮ้ย
ยังยังไม่เล่น
เฮ้ยไอ้โหลโหลโหลนั่งนั่งนั่งรถไว้ให้หน่อยดิคะแนน
ไม่แต่ว่ามันต้องผ่านทีซีนะ
เซนเซนนั่งรถไว้ให้หน่อย
เล่น
กันนั่งจีคัสไว้ให้หน่อย
ใช่ใช่ใช่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มึงไม่มาก็โดน
ไม่รอได้ไหมล่ะ
กูไม่รอตอนกูไม่พร้อมมึงกูยังไม่รอเลย
รอหน่อยสิจะใจร้ายใจดำกันไปถึงไหน
กูต้องรอเหรอ
กูจะกระทืบหน้ามึงอ่ะใจร้ายจะดำคุยไอ้สัตว์ฮะหนีน้ำเหี้ยอะไรแก๊งมึงอ่ะเหี้ยขยะเหี้ยเสี่ยวไปเรียกลูกพี่มึงมาดิไอ้สัตว์
ผมตามไม่ได้ผมยังไม่มีเบอร์เขาเลย
แก๊งมึงโคตรทุเรศอ่ะมึงรู้ตัวปะแก๊งมึงอ่ะ
ก็เฮ่ดิมก็เฮ่
รู้ตัวเปล่า
เฮ้เฮ้เฮ้เวก้าปะเฮ้
มึงก็เรียกดิมึงก็เรียกดิมึงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าแก๊งมึงเรียกยังไงอ่ะปกติแก๊งมึงเรียกกันยังไงอ่ะมึงก็เรียกดิไอ้ควายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ผมจะเรียก ได้ไงผมยังไม่มีเบอร์เขาเลยเนี่ย
เฮ้เฮ้โอ้โหนี่ไงมึงเฮ้
ปกติมึงไม่ใช้เบอร์นี่
เออปกติมึงใช้เบอร์เหรอ
อย่างเดียวมึงจะใช้เบอร์ยังไงวะ
ผมใช้แต่ผมไม่มีเบอร์คนที่ตัดสินใจได้
เฮีย
ไม่คือมึงเก็บโทรศัพท์ก็ได้นะไม่ต้องใช้หรอก
ไอ้ขยะไอ้ทุเรศไอ้สัตว์
มึงไม่ต้องฟอร์มใช้โทรศัพท์กันหรอกไอ้เฮียมึงเฮ้ wake up กันนี่ไอ้เฮียเขารู้กันทั้งปาไงหนูเฮีย
มีมีหลักฐานไหมครับ
โอ้มึงจะขอเฮียอะไรวะฮะไอ้สัตว์
จดไว้ในจดไว้ใน
ปาไงที่ขยะ
กล่าวหามันปวดใจนะครับ
จดไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์เลยว่าแก๊ง ที จี วาย หนียี่สิบเอ็ดเหี้ยขยะชนะจริงป่าวะ
แล้วถ้ากูมีอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าถ้าพวกกูมี
พวกผมยังไม่อยากเล่นตอนนี้
อยากกระทืบมึงอ่ะกูอยากกระทืบมึงอ่ะ
ของมึงวะขยะ
คนชนะคนชนะมานั่ง
ไอ้ขี้กลัว
นั่งหนีเฮีย
กูมียี่สิบสามคนกูเล่นหมดไอ้เหี้ยกูไม่เห็นกลัวโอ้ยเหี้ย
เหี้ยขยะเหี้ยเสี่ยวจัด
ผู้นำมึงอ่ะผู้นำมึงอ่ะผู้นำมึงขี้กลัวเงี้ยแหละ
แต่ผู้นำมึงขี้กลัวจริงนะกูบอกเลย
เล่น
ผู้นำมึงแม่งโคตรป๊อตอะไอ้เหี้ยขยะชิบหายแม่งเหมือนลูกน้องเลยสัตว์แต่ลูกน้องนี่ยังดีนะที่กล้าโผล่มาไงโดนค้นหาตัวจนเจอไงแต่ลูกพี่มึงนี่หนีเลยสัตว์ทุเรศจัดเลยมึงลูกพี่พวกมึงอะเหี้ยขยะ
เขาติดธุระหรือเปล่าครับใจเย็นหน่อยเดี๋ยวเขาก็มา
ไม่มีไม่มีเบอร์แต่รู้มากเนาะมึงอะ
พี่ดาววันนี้เราแทงมันได้ป่ะถ้ามันออกไป
เขาคนโตเขาก็มีธุระแหละ
เฮ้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  wake up เฮ้ wake up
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 มึงเรียกลูกพี่มึงมาดิลูกพี่มึงเฮ้ wake up อยู่เปล่าเฮ้ย
เรียกไม่ได้
ข่วยแก๊งข่วยแก๊งหนีหัวซุกหัวซุนหรือไงไอ้เหี้ย
เฮ้ wake up
ต้องป๊อตขนาดไหนเหี้ยเปลี่ยนชุดหนี เลือดจับ
แก๊งมึงโคตรขยะเฮียเสี่ยว หนีเฉยเลยเฮีย
ครับ
รู้ตัวไหมเนี่ยว่าแก๊งมึงขยะชิบหายเลยอะรู้ตัวปะ
ไปทำอะไรให้เหรอครับ
ก็แก๊งมึงขยะไงแก๊งมึงหนีอะเฮียเสี่ยว
เฮ้เฮ้เฮ้ wake up เฮ้ wake up เฮ้ wake up
ผสมแม่งไปดิ
เอาไปไหนได้บ้างเอาไปทำอะไรได้บ้างวะ
คาตีนเนี่ยคาตีนนะ
คาตีนใช่ไหม
ยี่สิบนาที เราให้หลุมแม่งลงมาเอาไปคาตีนแถวเจอซ้ายเลย
เฮ้เฮ้เฮ้ wake up เฮ้ wake up เฮ้ wake up
อันนี้ใช่รถแรงป่ะเพื่อนคันเนี้ย
เอ้ยรถแรงเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปกับพวกมึง
มากับรถแกลงอ่ะ
แต่ว่าเขาอุ้มหายไปไหนแล้ว
ไอโปโลก็คาตีนไว้ยี่สิบนาทีนับเวลาด้วย
คาตีนยี่สิบใช่ไหมครับ
ก็
ต้องต้องดูหมอดูอะไรไหม
เขาก็ไปฮะ
หมอพออยู่พออยู่พออยู่
ห่อไม่ได้แค่ห่อไม่ได้แต่มันห่อไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่เดี๋ยวกูขับให้เพื่อนเดี๋ยวกูขับให้
wake up
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เอาขึ้นเทระยำก็ได้ให้หมอเสียเวลา
ก็ไปลูกอ่ะไปลูก
เอาไปไหนวะ
ก็ดูว่าเพื่อนเขาจะมาช่วยเปล่า
แม่เอาไปไหนนี่
ตามมาเพื่อนตามมาตามมาได้ยินปะได้ยินปะเพื่อนได้ยินปะตามมาตามมาตามมา
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมีใครรู้เวลาเมื่อกี้ปะจดล่วงหน้าให้กูสักประมาณสิบแปดนาทีเพื่อนพวกพวกมึงรู้เวลาเพื่อน
ประมาณห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด
ประมาณห้าสิบต้องปล่อยใช่ไหมห้าสิบใช่ไหมโอเค
ห้าสิบไป
เดี๋ยวห้าสิบเดี๋ยว
อ๋อชัวร์
เดี๋ยวห้าสิบเดี๋ยวกูเอามันไปปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พาแม่งขับ
โปโลเพื่อนไม่ทันหรอ
มีใครจะด่าบ้างมาด่าปะมาด่ามันดีมามารุมด่ามันดีมาที่
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงมึงมึงเอารถมาบังแล้วทีซีบอกเขาเขากลัวเขาอะไรครับเขาอะไรหรอ
ด่าในแลนมาเลยก็ได้พี่เผื่อเพื่อนมันโผล่มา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 แลนมันมาเจอแลนทางเย็นนะเจอแลนทางเย็น
กูจะห่อมันอะ
อยากหอมกันนะ
ห่อไม่ได้มันมันต้องผ่านทีซีป่ะ
ไม่ได้มันผิดกฎทีซีโดนอีก
เฮ้ยเอามาตรงนี้ได้ป่ะผิดไม่ผิดกฎใช่ป่ะหมอต้องต้องอยู่ข้างในใช่ป่ะถึงจะผิดกฎ
เออเดี๋ยวนี่แหละ บ้านมันเนี้ย
โอ้ยเฮียบ้านทาคาเย็นจริงปะวะไอสัตว์กูนึกว่าบ้านแบบพวกอะไร พวกแบบบ้านแม่งเหมือนพวกแบบสลัมข้างทางไอสัตว์ไม่มีใครอยู่เลยเฮียขยะไอสัตว์
จัดอ่ะดูดิ
เฮียเหมือนรู้หนูเลยเฮียขยะ
ในสัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรลังหนูไอ้เหี้ย
จริงด้วยไอ้เหี้ยแลแม่งโคตรเหมือนปั๊มน้ำมันนะไอ้เหี้ยน่าแวะเยี่ยวจัด
เที่ยวแวะเที่ยวก็ยังดีอ่ะโห
เฮียแก๊งคูไอเฮียแก๊งอุจิวะโคโดโมะไอสัตว์เฮียแก๊งตุดเด็ก วัดชิบหายเลยไอสัตว์
เหี้ยหมี
อุจิวะคืออะไรครับ
แล้วไม่ต้องรู้มึงไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
ไม่ผมไม่รู้จักไงผมอยากรู้
ก็มึงไม่ต้องรู้อยู่แล้วเพราะมึงโง่ไงมึงเลยไม่รู้ไง
ใช่ผมไม่รู้จักไงก็เลยถาม
มึงโง่ไงมึงไม่ต้องรู้หรอกเฮียควาย
อุจิวะโคโดโมะคืออะไรครับ
เนี่ยน้องกูมาเลยเนี่ยพูดหน่อยดิคินคินมาเนี่ยคินคินคินเนี่ยน้องกูมาเนี่ยพูดหน่อยดิพูดไหม
อุจิวะโคโดโมะคืออะไรครับ
คินมันอยากคุยกับเองอ่ะคินน้องเนี่ยนะ
ใช่เหรอ
ผมถามผมถามก็ได้เนี่ยอุจิวะโคโดโมะคืออะไรครับ
เฮียขยะ
ผมจะเรียกยังไงเนี่ยผมนอนอยู่เนี่ย
เอออยากรู้ไหมน้องกูถามว่าอยากรู้ไหม
เรียกมาดิ
อยากรู้
เดียวมาดิ
อยากรู้เปล่า
อยากรู้ครับอยากรู้
อยากรู้ก็ไปถามไปเชี่ยหมีควายอ่ะเชี่ยโง่ เผื่อเผื่อมันตอบมึงได้ไอ้เหี้ยควายถามเด็กไปถามไอ้เหี้ยหมีควาย
วาย
รู้จัก
ไอ้เหี้ยขยะ เป็นเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยแก่ไอ้งอกมึงนอนอยู่กูขอตีนอุดปากมึงได้ป่ะไอ้เหี้ยฟันยืดออกมาเดี๋ยวกูเตะฟันแม่งหลุดมาหรอกเหี้ยงอกอยู่แล้วมึงใช้ฟันปลอมกี่ซี่ไว้เหี้ยแก่
ผมยังอ้ออยู่
งอกกูถอนงอกแม่งทิ้งหรอกไอ้เหี้ยควาย
ยังไม่แก่ครับยังอ้ออยู่ครับ
อ๋อโอ้โหไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยงอกขึ้นเต็มหัวแล้ว
วาย
มึงใช้ฟันปลอมกี่ซี่วะฮะไอ้แก่ไอ้ลุง
ไม่ครับฟันยังไม่เคยหลุดครับ
อ๋อฟันไม่เคยหลุดแล้วอยากฟันหลุดป่ะครับไอ้เหี้ยควาย
ไม่ไม่เอา
เตะให้
ผมชอบฟันผมอยู่
ไม่ต้องเรียกผมแล้วครับมึงแทนตัวเองว่าลุงเหรอครับไอ้ควาย
เสี่ยวชิบหายเฮียเฮียแก๊งหน้าด้าน
ว่าลุงเหรอไอ้เหี้ยควาย
ลุงก็ได้ลุงก็ได้
เออไอ้เหี้ยแก่
เดี๋ยวแก๊งมึงก็โดนประจานแล้วมึงรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวแก๊งมึงก็โดนประจานแล้วไอ้เฮีย
เออกูชอบทำกูชอบทำคนแก่เป็นควายแหละคนแก่มันชอบเสือกกับเด็กรุ่นใหม่ไง
เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์ไม่ต้องห่วงหรอกลูกพี่มึงยังไม่โผล่มาเลยลูกพี่มึงได้เตรียมแผนการไว้อยู่นี่ลูกพี่มึงอะ
รถคนรวยอ่ะ
ทำทรงตีมือฮือฮือฮือแกล้งเอ๋อไอ้สัตว์
ลูกพี่มันรออยู่รอแถรอแถไอ้เหี้ย
ตีมือฮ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 ือควาย
ถามดีๆเนี่ยผมผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยแดกเยี่ยวกูเหรอไม่เอา
โอ้โห
โอ้โหแดกเยี่ยวแดกเยี่ยวอีกแล้วไง โอ้ว่าปากหล่อรับเยี่ยวเลยดีวะโหตรงตรงไปเลย
จริงไว้เหี้ยแดกเยี่ยว
แดกแดกเยี่ยวแดกเยี่ยวกูดิแดกเยี่ยวกูดิไอ้ขยะแดกเยี่ยวกูดิ
ผมไม่เห็นอ่ะ
อะไรของมึงอะไรของมึงมึงจะเห็นได้ไงมึงตายมึงจะเห็นเห็นอะไรของมึงมึงตาย
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยมึงจำความได้ด้วยปะเนี่ยเฮ้ยถ้า
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แก๊ง
เฮ้ยใช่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 
รู้รู้หมดแต่ไม่ได้อะ
รอรออะไรรออะไรโดนโดนโดนตีตายหมดแต่จำความได้ทุกอย่างอุ้ยไปฟ้องทีซีด้วย อุ้ยกูไร
พูดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็นแก๊งเนี่ยไม่เป็น
พูดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าแกล้งบ้าดิไอ้เหี้ยมันเป็นศพแกล้งบ้าเหี้ยอะไรของมึง เฮ้ยมึงมึงเป็นไรเนี่ย
แกล้งเอ๋อมันแกล้งเอ๋อมันแกล้งเอ๋อมันแกล้งบ้าแกล้งบ้า
เป็นปะเนี่ยเฮ้ย
แกล้งเอ๋อ
มึงเป็นปะเนี่ยมึงเป็นปะเนี่ย
ตีนะครับ
เฮ้ยพื้นฐาน
แกล้งเอ๋อเฮียหน้าด้านไอสัตว์แกล้งเอ๋อเฮีย
พื้นฐานพื้นฐานโลพีเฮ้ยเป็นปะเนี่ยเฮ้ย
ผมทำไมครับเนี่ย
เป็นเงียบดิเฮ้ย
ผมขอตัวอีก
ไอ้เหี้ย
ผมคุยด้วยดีๆเนี่ย
นี่ก็คุยดีอยู่เนี่ยเป็นไรเนี่ยเฮ้ยพื้นฐานโลพีเฮ้ยน้อง เป็นปะเนี่ย
มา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 จะคุยแล้วมาคุยวะไอ้เหี้ยแก่มามาคุย
ไม่เสี่ยว
ชอบคุยด้วยกับคนแก่ๆ พูดดิ
ว่ามาเลยครับ
พูดดิพูดดิพูดมาดิพูดมาดิเดี๋ยวคุยด้วย พูดมาดี
แล้วอุจิวะโคโดโมะคืออะไรครับ
อุจิวะคืออะไรอยากรู้ไหมครับ
ก็เห็นชอบว่าผมว่าอุจิวะโคโดโมะ
ก็ไปถามดิครับไอ้เหี้ยควายอ่ะไอ้เหี้ยหมีควายไปถามดิครับเผื่อรู้พูดได้เหตุผลนะไปถามดิครับไอ้เหี้ยหมีควายเผื่อรู้
หมีควายคือใครครับไม่รู้จัก
เออไม่รู้จักก็ไม่ต้องรู้ครับหมีควายคนที่ควายควายหน่อยครับที่ชื่อหมีครับแต่เป็นควาย
หัวแก๊งมึงอะลูกพี่มึงอะ
ลูกพี่ผมใครครับ
ไอ้นี่ไม่มีลูกพี่
แกล้งบ้าไอ้เหี้ยนี่แกล้งบ้าเหรอแกล้งบ้าแกล้งบ้า
ไอ้เหี้ยนี่มันไปไหนไอ้เหี้ยนี่มันนี่มัน
แกล้งบ้าหน่อยแกล้งบ้า
ตัวฟาร์มตัว
อ๋อมารับ quest
ตัวฟาร์มใช่ใช่ตัวฟาร์มตัวฟาร์มคิดเยอะ
ผมก็ต้องฟาร์มดิครับแล้วผมจะไปหาเงินจากไหนถ้าผมไม่
ไม่ต้องมารับแลนนี้
ครับครับแก๊งฟาร์มมือรถแสน
ครับผมเยโรโซ
ไม่เคยเห็นหน้าพวกมึง
เรื่องจริงป่ะที่แก๊งมึงมีของเล่นโดยที่ไม่ต้องเติมเรื่องจริงปะเรื่องจริงปะ เรื่องจริงไหม
อันอันนี้อันนี้
เรื่องจริงปะ
แก๊งพิเศษป่ะครับแก๊งพิเศษป่ะ
เออใช่ปะ
แล้วแล้วไปตามพิเศษได้ไหมครับอยากอยากอยากคุยกับพี่เสครับมีพี่เสป่ะครับอยากอยาก
ไม่คือลูกพี่มึงอะกล้ามาคุยไหมลูกพี่มึงกล้ามาตอบคำถามไหม
หัวเรือพี่เสครับ คนไหนหัวเรือพี่เสอยากคุยกับพี่เสครับไอ้เหี้ยควาย
นี้หรือเปล่า
ลูกพี่มึง
ไม่มึงจะพูดคำสองคำหรอไม่พูดสักทีไอ้เหี้ยแก่มึง
เนี่ยตอนเนี้ยคือ
จะรอตอบแต่แกล้งบ้าเหรอไอ้เหี้ยควายมึงตอบดิไอ้เหี้ยแก่คุยอยู่คุยอะไรมึงมึงเงียบอยู่ไอ้เหี้ยขยะ
เงียบตรงไหนเนี่ยผม
คือเมื่อไหร่ลูกพี่
คุยคุยแล้วมึงคุยแล้วมึงพูดคำสองคำมึงไม่คุยเหรอไอ้เหี้ยควาย
แล้วผมไม่ตอบโต้ตรงไหนเนี่ยผม
ไม่ตอบโต้ไหน
เนี่ย
ไหน
เมื่อไหร่ลูกพี่มึงจะมาตอบคำถามวะ
เออ
ผมก็พูดอยู่เนี่ยว่าเขาไม่ว่าง
จนนอนไม่หลับ
คนใหญ่คนโต
ลูกพี่มึงแม่งทำไมแบบมุดหัวอยู่ในแต่กะลาวะไอ้เหี้ย
เออเออ
มีแต่ควายควายที่หลุดมาแบบมึงอะที่แบบแกล้งเอ๋อแกล้งบ้าแบบมึงอะมีแต่พวกเอ๋อแบบมึงอะที่หลุดมาเอออะไรวะพี่อะไรวะพี่เหี้ยของมึงเหี้ยปัญญาอ่อนมึงแกล้งบ้าเหี้ยอะไรของมึง มึงมึงคิดว่าแบบ
งงๆอยู่แล้ว
มึงคิดว่าการที่มึงแกล้งบ้าอย่างงี้มึงมึงมึงเฟี้ยวแบบมึงแบบไอ้เหี้ยกูไหวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมเฟี้ยวนะ
เหี้ยเสี่ยว
มึงยิ้มอะไรมึงยิ้มอะไร
ทรงมึงแบบ
ปีอ่ะมึงขับปี
ว่าผม
ทรงแบบทรงลูกพี่
คุยได้ดีๆ
โคตรหาไอ้เหี้ย
ขับปีทำไมขับปี
ลูกพี่แม่ง มุดจุดแต่ในกะลาเหี้ยลูกพี่มึงอะรู้ตัวปะ
เออเออเออโอเซนอย่าอย่าขับฟรีดิโอเซนอย่าขับฟรีดิ
เขามุดในกะลายังไง
มีสามสี่คนไม่โผล่มาเลยอะลูกพี่มึงอะมีสามสี่คนแต่ไม่โผล่มาเลยอะ
ผมไม่รู้เรื่องของลูกพี่ผมเลย
สภาพแก๊งมันแก่แล้วยังไม่เจียม
มึงจะรู้ได้ไงก็มึงเป็นพวกนอกคอกไอ้เหี้ย
ยังไม่แก่ครับอ๋ออยู่เลย